กลางความเพียนใหุ้๊บหกแปที่สิบแปดาอันที่สี่สิบตอนที่สองที่แปดตรวจดัรจกสุขเอมเดตังเอกังธนรมยังภระกตาบาลานสียาปยอรติอิสิปตนเนมิกตะเยแโคเด ก,ววก,กว็ว่าปัญราวักยีพิกุลอมันเตศีเทวเมพิกเวอันตาบันปาชิตายนาณาเ าจสาภิกขเวมะจิมาปฏิปทาอปถาคเตนะอภิสังบุตานะภูการะนิยานะการนิยุปัสสมายาปุญญาญาสัมโมตยาณิพานะยัสังวัตติอายเมวะริโยอันทะกิโกมัคโปเศยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาคัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโขสาภิกขเวมะจิมาปฏิปทา 你那养不着的，不可能，你养那。 ทุกขานิโรตโอริยสัจจังโยสัตถายวะหายะเอกอาศะวิลาคานิโนโกรักโหลปานินาสัตโผมุติอนะไดโยยทางโขอปนะพิกาเวทุกขานิโรธาขามีดีไปผีบาพาณิย

นิโรธโอฤิศสตร์ันทิเมวิกเวปุกเปอนานุสุเตสุทำให้สุจารุงทปฏิญาณาวต่าปฏิปัญญาท่าฏิวิชาวทาปฏิอโลโก้ท่ฏังโคปานีทั้งโลกฐานิโรธโอฤทธิศสตร์จันทังกาจันทีเมพิกเวปุกเปย์อนานุสุเตสุทำให้สุจารุงท่าปฏิญาณาวท่าปฏิปัญญาท่าปฏิวิชาวท่าโลโก้ท่ฏังโคปานีทั้งโลกขานิโรธโอรทย ปฏิญาณังถ้าปฏิปัญญาถ้าปฏิวิชาว้าปฏิอ่าโลโกถ้าปฏิอิตังโลกานิโรธามีนีปฏิยภานิยัสัะจันติเมพิกเวโปเปอนานุสุเตสุทำเม็สุจักขงหมดละปฏิญาณังถ้าปฏิปัญญาถ้าปฏิวิชาวถ้าปฏิอ่านโลโกถ้าปฏิทังโหปานีจังโลกานิโรธา ยาวากีวันจะาเมพิกเวเมสูจตสูิยสัจเชสูเอวันติพราริวันจทธยถาอุตางยานาทัศนังนาสุวิสุตังโหสีเนวะตาวัหังพิกเวตเทโรเกโรเกรมเกธรรเกธมนิยาประชปรชาญาติบามนุสายาอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิอะิสามุโตปญาสิง